อยู่บนโนนพอดีครับ
อ๋อวัดพระครูหมอง
ถ้าติด
งั้นน่ะ
ถนนใหญ่นี่หมดทุกอาจารย์หมอง
มีพระอาจารย์หนึ่งรูปแล้วก็มีเณรอีกสองรูปสองครับ
พระอาจารย์หมอ
ถ้าติดถนนใหญ่ใช่ไหม
ครับติดถนนเลยครับ
วัดอาจารย์หมอง พระครูอะไรจำชื่อไม่ได้
พระครูวิสุทธิโพธิสารนะครับจันหมองนะ
หลวงตาขยันเดินจังเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยหลวงตาเนี่ย
โทรบอกแล้วหลวงตาครับโทรบอกแล้ว
บอกฝนเอาน้ำอีก3ชุด วันนี้จะพักที่ไหนดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านถวายแล้วถวายแล้วไม่เป็นไร
เวลา วัดถ้ำมูลอะไรกันเนี่ย
นี่ถวายท่านพระอาจารย์ได้เลย
ไกลอยู่นะพอดีประมาณ ถวายหลวงตาที่โลก
ดูที่สำรองไว้ก็ประมาณกิโลครึ่งหลวงปู่พักก่อน
ที่ไหน วัดถ้ำมูลเหรอ
เป็นร้านสเต็กครับมีที่กว้างเลย
ที่จะพักคืนนี้เหรอ
ไม่ครับไม่พักเช้าให้ลูกศิษย์ทานข้าว
ก่อนนะอ๋อ
ครับพักเที่ยงเอ้ยตรงนี้พักเที่ยงเลยไหมครับหรือว่า
ดูนาฬิกามันเที่ยงพอดีแล้ว
เที่ยงนะครับหลวงตาพักเที่ยงเลยนะครับ
ให้ลูกศิษย์ให้พวกกู้ภัยกินข้าวเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวดูที่ให้หลวงปู่
กลับมาเพราะมันยังไกลอยู่
ครับครับอีก5 กิโล
ยังมาถึงหรอกครับ
พี่นัน
บอกแล้วนะ
ครับ
กลับมาเลยนะ
ครับบอกแล้วครับหลวงตา
ผมบอกโทรไปบอกพี่จู่แล้ว
แล้วบอกแล้วกลับมากินข้าวกัน
ไกลเกินปู่
เพราะว่าเที่ยงเราก็เลยบอกให้กลับมากัน
ถ้างั้นเดี๋ยวจะหาพื้นที่ให้หลวงปู่ท่านพักสัก15 นาที
ให้พัก
ตรงนี้เนาะถ้างั้นเดี๋ยวให้คนออกนะ
เที่ยงอันนี้ก็เที่ยงแล้วนะ
จะขออนุญาตนิมนต์ให้ท่านกลับมาสัก15 นาทีให้เลือกอะไรเรื่องนี้
เดี๋ยวผมไป จะไปที่อะไร
ข้างหลังนี่แหละ มีคนเต็มนอนไม่ได้
แต่หลวงตาเคยเป็นลมมาเดินไกลๆแดดแดดนะเคยเป็นลม สภาพดีเนาะ
ไปถึงไหนเนี่ย ทางที่
ตอนนี้อยู่ยูโรการ์เด้นตรง ตรงคิตตี้นะอู
ขนาดรถก็จะเหนื่อยแล้วนะขนาดเดินนั่งรถก็จะเหนื่อยแล้วไปเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย
แต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆพอ เหนื่อยแล้วก็พักแล้วก็วางพัก
ขณะนี้ท่านอาจารย์พระครูสุวรรณธรรมธรเจ้าวาดวัดพลงามกำลังสนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่น
ไปเรื่อยๆเหนื่อยแล้วก็พัก แล้วก็ว ผมวัดประกอบ แล้วมาแล้วก็ไป
เดี๋ยวก็ติดตามเยอะนะ
หลวงตาไปกี่วันหลวงตาที่ไปเชียงใหม่เชียงรายหลวงตา
ก็ ไม่ได้กำหนดเลย
โอ้มัน กำหนดไปเรื่อยๆเนาะ
คือไป คือปีนี้มันไม่เหมือนทุกปี
ครับ อ๋อครับ
คือปี62เดินมาคนเดียวมารอบเดียว
อ๋อ
ไม่มีใครรู้จักก็มันก็จะใช้เวลาน้อย
อ่า
เดินมาจากนครเนี่ยมันจากบ้านผมมาถึงอำเภอแม่สายก็40 วัน
อืม
ถ้าเดินกลับก็35 วัน
หลวงตาได้กี่พรรษาแล้วเนี่ย
ผมเพิ่งได้11 พรรษา
11 11 พรรษาเลขสวย
เลขสวย
อายุเท่าไหร่แล้วหลวงตา
อายุ73วันที่ 9 เดือนพฤษภาคม
โอ้ เห็นไหมเนาะ
73
จะครบ73วันที่
ครับวันที่ 9
9 พฤษภา
หลวงตา11พรรษาอายุ73ปีจะครบวันที่9เดือนนี้ใช่ไหมครับ
9 พฤษภา
9พฤษภาครบ93ปี
จะครบ73
73ปี
ติดตามเนาะหลวงตาเนาะ
อ๋อโอเค
73วันที่9 พฤษภาคม